Bloody Bastards บ่าใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราเจอกับคนที่เขาใส่เกราะแบบเกราะเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับเข้ามาบอกว่าถ้าเราสู้กับคนที่ใส่เกราะเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้พวกกระบองกับขวานนะครับ มันจะทำให้เราฟันเกราะเข้านั่นเอง แต่ว่าเราไม่ถนัดทั้งคู่เลยนะ คือกระบองอ่ะมันก็ง่ายนะครับ แต่ว่ามันมันไม่แบบตัดแขนตัดขาได้อะทุกคน แต่ถ้าเป็นดาบเป็นอะไรพวกนี้มันสามารถตัดแขนตัดขาได้นะ แต่ถ้าเป็นค้อนสองมือก็กลัวจะไม่ไหวนะครับ ค้อนอ่ะมีค้อนใช่ไหมมีค้อนไอ้พวกนี้มันเป็นค้อนมือเดียว เออ อันนี้เป็นค้อนสองมือนะครับ มันจะตีเกาะได้แต่ว่ามันจะไหวหรือเปล่า เราก็มีนะ <laughs> เดี๋ยวลองดู <laughs> เดี๋ยวลองดูเผื่อเจอพวกใส่เกาะอ้าวเจอหอกอืมเกาะไม่เยอะ เกาะไม่เยอะ เอ้ย อืม อืม นี่ไง เหมือนมันยกนานๆแล้วปวดแขนหรือเปล่าไอ้มันมันใช้ยากจังเลยค้อน มันแรงตรงไหนอ่ะเหรอเอ้ย พี่ครับ ผมขอโทษได้ไหมผมแค่ลอง เขาก็รักษาระยะห่างจากเราดีนะ อืม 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 เออ เออ มันใช้ยาก <laughs> เออ แขนหักไปแล้ว เออ ใช้ยากเลยนะทุกคน ทำไปเล่น นี่ไง แขนหักได้ เหมือนกันนี่หว่า แต่ว่าใช้ยากจริง ยากเกินไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เออ เออ มันครับ เออ เออ โอ้โห มันใช้ยากเกินทุกคนไม่ไหว อืม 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 มาดิครับ มาเนี่ยครับ มาเนี่ยฮะ มาเนี่ยครับ มาเนี่ย มาเนี่ยฮะ แล้วกลัวที่ไหน เกาะไม่เยอะก็โดนไปฮะ เกาะไม่เยอะก็โดน เกาะเอ้า เอ้า ล้มหรือเพื่อน สะดุดล้ม สะดุดสะดุดจ้าย่าล้ม เกาะมาเยอะก็โดน ก็โดนไปนะ ก็โดนไปนะ ก็โดนไปดิครับ ตายไปซะ มาดี โอ้โห หอกแยะ หอกแล้วเกาะ เกาะเยอะขนาดนี้เพื่อน เกาะ ทำไมเกาะเยอะ เกาะเยอะเกินปะ เกาะเยอะเกินปะ เกาะเยอะ ฟันไม่เข้า ฟันไม่เข้า ฟันไม่เข้าเลย โอ้ยสู้ยากนะทุกคนทำไปเล่นสู้ยาก ยกยกดาบขึ้นยกดาบขึ้นมาฟันมันดิโอ้โหแล้วมันเป็นอะไรมันยกแขนไปขึ้นเออ เออเป็นอะไรวะเพื่อนสับมันเข้าไป เออ เออยังไง ก็แค่หอกก็แค่หอก ยกแขนสูงๆดิ มัน ติดอะไรวะ นี่ไง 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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ะ เออสับไปก่อนสับไปก่อนตายเออถอยไป เออดิ้นรนไป แกน่ะต้องเลือดไหลตาย แกอย่าเข้ามา ต้องเข้าไปใกล้ๆเขาจะได้แทงเราไม่ได้เออเลือดไหลตายไปซะเอ้ย ตายท่าอนาถแล้วเราเลย ไปเราได้เปิด shop แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้ามาดูฮะว่าใน shop เนี่ยมีอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยอาวุธเหรอโอเคอาวุธ อาวุธอะไรเปิดใหม่ฮะก็มีขวานนั่นเอง เฮ้ยขวานเหมือนใบมันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแต่อย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ เป็นขวานสองมือนั่นเองใช้ไม่เป็นหรอกนะครับใช้เป็นแต่ดาบนี่แหละดูดีแต่บางทีก็ฟันไม่ออกเหมือนกัน อันนี้เป็นโล่ว้าวโล่เหล็กนะครับอาจจะใช้โล่เหล็กกับค้อนกระดาบอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูไปตามสภาพนะ ทีนี้มาดูที่หมวกกันก่อนฮะมีโอ อันนี้เป็นผ้าเหรอ มันเป็นผ้ามัดไว้ อ่าฮะ เสื้ออันที่สาม อันนี้เป็นเสื้อเกราะ ต่างกันยังไงต่างกันแค่สี เออต่างกันแค่สีไม่ได้มีความต่างอะไรเลย เท่าเดิมต่างกันแค่สีนะ ถุงมือโอ้แต่ถุงมือก็น่าซื้อนะครับ กางเกงก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะ ต่างกันแค่สีให้ตายเถอะ ต่างกันแค่สีเอาไปทำไมเนี่ย สนับเข่าเราซื้อไปแล้วรองเท้าล่ะ เลเวลร้อยเลยนะโอ้ว้าว มันถึงจะ สองสองครึ่งอ๋ออันนี้เต็ม อ๋อใส่บูทพวกนี้เต็ม เราสามารถใช้ดาบมือเดียวกับโล่ได้อะไรเงี้ยเหรอก็ได้อยู่ไม่แย่นะครับ โอเคดูที่ ผ้ามัดหัวก่อนอันนี้สองดาวสองดาวนะครับอันนี้เป็นสามดาวน้ำหนักเบาขึ้นด้วยโอเคเปลี่ยนครับเป็นผ้ามัดหัวใหม่ ผ้ามัดหัว ใช่เรียกว่าผ้ามัดหัวบนผ้ามัดหัว อันนี้เสื้อเกราะไม่มีอะไรนะครับ เราซื้อไปแล้วใส่ไปแล้ว อันนี้โล่ โล่เนี้ยสองดาวครึ่งนะ อันนี้ก็สองดาวครึ่งไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนี่ เอามาทำไม อ่า ซื้อถุงมือ ไม่น่าซื้อปะ เหมือนซื้อถุงมือแล้วมันจะหนัก พลังงาน เวลาที่เราสับอ่ะ มันจะ เยอะขึ้น แต่ว่าเปลี่ยนรองเท้าได้ รองเท้าก็ ทำให้หนักขึ้น จริงเท้าก็ไม่น่าดูแลเท่าไหร่หรอกนะ โอเค ประมาณนี้ไปก่อน แหมดาบคู่ เอ้ย ดาบ ดาบสองมือ เออ เออ เราไม่เน้น เราไม่เน้น เราไม่เน้นแทง เราเน้นสับ เราเน้นสับ สับไปเลย สับไปดิฮะ สับไปดิครับ แกเน้นแทงเหรอ แต่เราเน้นสับนะเพื่อน เออ เออ เข้ามาดิครับ นี่ไงล่ะ สับไป นี่ไง ตัวแตกไปซะ มา โอ้อันนี้กระบองโล่ โอ้บตะลุง ตะลุงหมวก หมวก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกระบองแรงงั้นนะ เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยกระบองไม่ธรรมดา กระบอง กระบองลุงแรง แรงอย่างนั้น ลุง ลุงใจเย็น ลุงใจเย็น เดี๋ยวลุง อู้กระบองลุงมันโคตรแรง แรงเกิน แรงไปแล้ว แรงไปแล้วลุง แรงไปแล้ว แรงไปแล้ว เออ แขนขาด แขนขาด แขนขาดไปก่อนเนี่ย แขนขาดไปก่อนเนี่ยฮะ โอ้โห ตะลุงกระบองลุงโคตรแรงเลยว่ะ ไอ้ กระบองตะลุงตะกี้แรงมากนะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไม่คิดว่ากระบองจะแรงเบอร์นั้น แนวแนวนี้ปะกระบองลุง อันนี้สองดาวครึ่ง สองดาว สองดาวครึ่ง อืม อันนี้เป็นค้อน แต่ตะลุงแกใช้เป็นกระบอง ประมาณประประเภทกระบองเหล็กอะไรเงี้ย แล้วก็โล่อันหนึ่ง น่าสนใจ น่าสนใจ แต่เอาไว้ลองกัน อี พี ต่อไปนะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมฮะ